สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะหลังจากที่เรา เดินทางไปรับนกมาแล้วนะฮะ วันนี้วุ่นวายหน่อย คือกรงมันมาส่งทีหลังครับ ยังไม่ได้เตรียม อันนี้จะให้ดูนะฮะนี่เป็นส่วนของ ของกรงนะฮะที่เรา จะต้องเอามา ใช้ในการเลี้ยงนกนะครับ คือผมไม่ทันนะฮะ <laughs> อันนี้มีพี่ๆเขาช่วยประกอบกรงให้นะครับ ตัวนี้เป็นกรงความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะฮะ กว้างลึก ประมาณหกสิบนะครับ อันนี้เดี๋ยวคิดว่าเย็นนี้น่าจะเสร็จแล้วคืนนี้เราจะย้ายนกเข้ากรงตัวนี้เลย ส่วนในเรื่องของคอนเนี่ย ร้านเขาจะแถมเป็นคอนไม้เล็กๆมาให้แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะฮะเดี๋ยวจะใช้เป็นคอนที่เราจะไปตัดจากในป่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะพาทุกคนเข้ามาดูนกก่อนนะฮะ เดี๋ยวกระเป๋าวางไว้นี่ก่อนถ่ายเสร็จเดี๋ยวจะ ต้องเข้าคลินิกต่อนะครับ เช้านี้ก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนมาถึงประมาณเกือบตีสองนะครับ ก็ตอนนี้ย้ายนกเข้าอันนี้เลย เป็นกรงตัวนี้นะครับกรงของหงส์หยกนะฮะ นี่นะครับ ผมย้ายเข้าแบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ให้เขาอยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับ ทั้งหมดตอนนี้มีแปดคู่ เดี๋ยววันวันเสาร์นะครับ คุณพ่อจะไปรับอีกสองคู่ที่มหาสารคามครับ ทั้งหมดจะเอาเข้าสิบคู่นะฮะ นี่นะเขาอยู่แบบนี้ไปก่อน นี่แล้วก็อันนี้มาอยู่ที่สองตัว ตัวนี้เป็นนกไข่แล้ว อันนี้หนึ่งคู่นกไข่แล้ว เป็นนกอายุประมาณสองปีกว่าๆ กับ กับคู่นี้อันนี้อยู่ที่สุพรรณนะครับสองปีกว่าๆเหมือนกัน เมื่อวานคู่นี้ที่ไปเอาก็คือเข้าเข้าออกรังแล้วก็มีอาการขู่ห่วงรังนะครับ แต่ว่าวันนี้อาการหายไปหมดแล้ว <laughs> น่าจะเป็นเพราะเดินทางมานะครับ ต้องปรับสภาพอีกนะฮะ สำหรับอาหารที่ผมให้นะผมยัดข้าวโพดไปเลย ให้เขานะแล้วก็น้ำผสมวิตามิน บี สิบสอง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมีคนถามอีกว่าเป็นตัวไหน หน้าตาของวิตามิน บี สิบสอง จะเป็นแบบนี้นะครับไบโอบวก บี สิบสอง แบบนี้ ซองละประมาณยี่สิบบาทนะฮะนี่นะฮะ ตัวนี้สรรพคุณนะครับก็ จะเป็นในส่วนของวิตามินด้วยแล้วก็ ในส่วนของยาด้วยนะครับบางทีแบบมีอากาศเปลี่ยนหรือ มีฝนตกนกมีอาการไอจามตัวนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็ ช่วยแก้เครียด การขนย้ายการเดินทางการซื้อเข้าแบบนี้นะครับเพราะว่า ก่อนที่จะมาเจ้าของที่ผมไปซื้อเขาก็ได้ให้ตัวนี้แหละก่อนเดินทางนะครับพอผมเอามาเสร็จวันนี้ตอนเช้าผมก็มาให้วิตามินตัวนี้อีก เนี่ยมันมันเหมือนช่วยแก้เครียดทำให้นกสดใสร่าเริงอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับตัวนี้ใช้ได้เนาะผมใช้มานานแล้วถ้าสมมติว่าเดินทางหรืออากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนอย่างเงี้ย ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบางทีฝนตกมันมีความชื้นนกไอจามก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เหมือนเป็นยาพื้นฐานที่ควรมีติดไว้นะครับใช้ได้ทั้งไก่ทั้งนกนะ ตอนนี้ผมใส่ ทานตะวันให้เขาก่อน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าย้ายเข้ากรงใหญ่แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นผลไม้เม็ดนะครับตอนนี้ของง่ายๆให้เขาได้กินก่อนเพราะว่าเมื่อวานก็อดอาหาร ประมาณ สิบชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะวันนี้ก็มาก็กินกันใหญ่เลยนะฮะ แต่ละตัว สุขภาพก็โอเคครับแข็งแรงไม่มีตัวไหน หงอยนะฮะโอเคหมดเลยนะที่ที่ดูนะครับ เนี่ยนะครับผมก็พยายามดูเนาะเมื่อวานก็ไปอยู่กับฟาร์มเขานานอยู่กว่าจะจับได้ก็กว่าจะออกจากฟาร์มเขารอบไปประมาณสองชั่วโมงนะฮะ ผมก็สังเกตอาการนกแล้วทุกอย่างก็ปกตินะฮะ แต่อันเนี้ยผมไม่ได้เอามากักโรคอะไรนะเพราะว่าผมไม่มี คอกแยกมากนะครับก็จะเอามาใส่คอกแบบนี้เลยแต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรโดยปกติถ้าเราได้สัตว์ใหม่เข้ามาเนาะควรที่จะมีที่กักเนาะต้องบอกก่อนแต่ว่า ตัวเนี้ยผมไม่ไม่มีคอกแยกเนาะเดี๋ยวจะอาศัยวางใส่คอกของเขาไว้ไว้ฝั่งนี้แล้วกันไอ้พวกถังน้ำถังอะไรที่ผมเปลี่ยนตอนเช้าก็จะไม่เอารวมกับนกที่เรามีอยู่นะฮะ นกที่เรามีอยู่จะพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะมีอันนี้ที่มาอยู่นี่แล้วแต่ว่าเราไม่มีคอกที่จะแยกมากกว่านี้นะครับก็ต้องประมาณนี้เดี๋ยวจะพยายามไปพวกอุปกรณ์ที่ใช้อ่ะเวลาเติมน้ำเติมอะไรเดี๋ยวจะใช้พยายามใช้คนละกระป๋องตัวเนี้ย ถังคนละถังเนี่ยแยกกันไว้ให้รวมกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้วิตามินอย่างเงี้ยไปประมาณสักสองสามวันก่อนแล้วก็ให้พวกวิตามินที่แบบมีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างงี้ด้วยเนาะเดี๋ยวให้ไปก่อนสักสองสามวัน หลังจากนั้นค่อย หยุดให้นะครับ แต่ว่าคืนนี้คิดว่าคืนนี้น่าจะจับใส่กรงใหญ่ได้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปหาคอน ในป่านี่ฮะด้านหลังเห็นไหมด้านหลังกรงนกนี่คือเป็นป่าเราสามารถไปตัดไม้มาทำคอนแบบนี้นะครับ จะใช้คอนแบบนี้ ให้ทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็นกล่องนกนะครับเป็นรูปตัวไอซันนะฮะตัวนี้ใช้ได้นะครับของซันคอนัวของผมใช้แบบไม่ขอบนะครับอันนี้มีอยู่สิบอัน ยังไม่ได้ติดตั้งเลย เป็นแบบไม่ขอบไม่ขอบนี่ก็มันจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ขอบคือ จะไม่มีขอบอลูมิเนียมแบบเนี้ยข้างนอกตามขอบเนี่ยตรงขอบมุม ถามว่าไม่ขอบ ใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะว่าผมเนี่ยติดตั้งกรงไว้ด้านนอกไอ้ติดตั้งกล่องไว้ด้านนอกกรงแบบนี้นะฮะแบบบางคนเนี่ยเอากล่องติดตั้งไว้ในกรงกรงใหญ่อะไรเงี้ยบางทีพอถ้านกมันมาถึงตรงนี้ได้มาเกาะได้บางทีเขามาแทะเล่น ถ้าสมมติไม่มีขอบอ่ะมันจะแทะจนไม้แตกหักหมดนะฮะแต่ว่าตัวนี้เราติดตั้งไว้ข้างนอกก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนตัวไม่ขอบเนี่ยตรงทางเข้าเนาะทางเข้าแบบเนี้ยมันจะมีแบบนี้เลยเป็น แผ่นอลูมิเนียมไม่รู้แผ่นเป็นอลูมิเนียมหรือสแตนเลสหรืออะไรนะฮะ สำหรับการกัดพอนกมันจะแทะขอบไม้เล่นเนาะถ้าไม่มีตัวนี้มันจะแทะจนรูกว้างไปเรื่อยๆจนพังนะฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแอบเจาะรูให้หน่อย นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบไม่ขอบนะเขาจะมีเป็น ตัวเนี้ยมากั้นไว้ให้สมมตินกมันมาเกาะมันชอบแทะตรงเนี้ยแทะไปแทะมาถ้าไม่มีตัวเนี้ย กันกัดไว้มันก็จะทำให้ตรงเนี้ยรูเนี่ยพังหมดเลยเพราะมันเป็นไม้อัดนะฮะ เนี่ยนะครับประมาณนี้อันนี้เป็นแบบไม่ขอบ ผมติดตั้งนอกกรงเนาะก็เลยไม่ซีเรียสไม่ต้องใช้ขอบก็ได้แบบไม่ขอบจะถูกกว่าแบบมีขอบนะครับแบบไม่ขอบนี่เหมือนจะประมาณสองร้อยกลางๆแต่ถ้าแบบมีขอบแบบนี้เขาก็จะเพิ่มไอ้ค่าตัวนี้มาด้วยแล้วก็ ค่าทำด้วยมันจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยต้นๆนะครับมันก็จะแพงกว่ากันเนาะที่ทีนี้เราซื้อหลายกรงมันก็จะทำให้ งบบานปลายนะฮะนี่ก็ประมาณนี้นะครับ นกที่เราเอามาเดี๋ยวหลังจากที่ใส่กรงเรียบร้อยทำคอนเสร็จเรียบร้อยผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีนะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากที่ใส่กรงใหญ่คราวนี้เมนูอาหารทุกอย่างก็จะปรับเป็นแบบเขาหมดแล้ว นี่นะครับเพราะว่า ด้วยความที่ถ้วยไอ้ถ้วยสแตนเลสแบบเนี้ยผมสั่งมาแล้วผมสั่งมายี่สิบชุดนะฮะถ้วยแบบเนี้ย ผมสั่งมายี่สิบใบเพราะมันมีสิบใบเนาะจะเอาให้ใส่น้ำถ้วยหนึ่งแล้วก็ใส่อาหารถ้วยหนึ่งสั่งมาแล้วตอนนี้อยู่คลินิกเดี๋ยวรอทำกรงใหญ่ทุกอย่างเสร็จหมดก็จะเอาใช้ถ้วยตัวนั้นประกอบเนาะเพราะอย่างบางกรง ถ้วยใหญ่ใส่ไม่ได้ผมก็ต้องใช้เป็นถ้วยเล็กแบบนี้นะ <laughs> ประตูด้วยความที่ประตูมันเล็กนะครับ ถ้วยใหญ่มันติด นี่นะฮะ ทุกตัวก็โอเค ก็ถือว่าโอเคเลย มีใบมีอะไรเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวยังไง ผมจะมาถ่ายอัปเดตให้อีกทีหลังนะครับวันนี้เดี๋ยวต้อง ไปทำงานครับ <laughs> หยุดไปรับนกมาสามวันนะฮะเดี๋ยวต้องเข้าที่ทำงานแล้ววันนี้ผมก็เร่งรีบพยายามจะถ่ายวันแรกที่มาถึงนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นสภาพจริงจริงๆสามารถเมคแล้วไปถ่ายพรุ่งนี้ก็ได้นะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นสภาพจริงว่าเนี่ยมันอย่างเงี้ยข้อก็ยังไม่ได้เก็บเลยพอดีมาถึงเมื่อคืนไม่มีเวลาเช้านี้ก็ให้อาหารเคลียร์พวกเนี้ย ใส่เป็นกรงแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับอืมประมาณนี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงใส่กรงใหญ่เรียบร้อยตัดคอนเรียบร้อยเดี๋ยวผมมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วครับ